เพดานในรถถล่มลงมา ฉันจะสอนคุณแก้ไข แบบนี้ คุณไปที่ร้าน CS เขาต้องเปลี่ยนหลังคาให้คุณแน่ๆ ถ้าจะเปลี่ยนหลังคา แผ่นตกแต่งเสา ABC รอบนี้ของคุณ ทั้งหมดต้องรื้อถอน ค่าติดตั้งต้องการหลายพันบาท มากว่า ขอแนะนำกาวซ่อมหลังคานี้ ใช้งานง่ายมาก ทำความสะอาดสิ่งสกปรกก่อน จากนั้นพ่นกาวให้ทั่วบริเวณที่หลุดออก บริเวณที่มีการโป่งพอง สามารถซ่อมเข็มให้เป็นปลายแหลมแล้วเสียบเข้าไป 360 องศาการพ่นสี ปล่อยทิ้งไว้ 8 นาที ให้ใช้ผ้าขนหนูอีกครั้งกดจากด้านในออกไปด้านนอก สะดวกก็เก็บกลับไป คุณดูสิแบบนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้ว
หลังคารถมีรอยด่าง ภายในหลุดร่อน เพดานพองหลุดออก อย่าเพิ่งรีบหาช่างซ่อมรถ มาลองดูตัวนี้ ซ่อมแซมภายในรถด้วยสเปรย์กาวเอง ใช้งานง่ายมาก ทำความสะอาดเศษขยะก่อน จากนั้นฉีดกาวให้ทั่วบริเวณที่หลุดออก ที่มีการโป่งพอง สามารถซ่อมเข็มให้มีปลายแหลมได้ ใส่เข้าไป 360 องศา หลังจากปล่อยทิ้งไว้ 5 นาที ใช้ผ้าขนหนูอีกครั้งกดจากด้านในออกด้านนอก พับขอบกลับเข้าไป คุณดูสิแบบนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้ว
หากรถที่คุณรัก หลังคารถมีขอบหลุดออก ลอกออกเป็นบริเวณกว้าง ผ้ากำมะหยี่ของซันรูฟหลุด กระจกบังลมหลุดจากกาว เจอปัญหาเหล่านี้ควรทำอย่างไร งั้นลองใช้กาวพ่นสำหรับตกแต่งภายในหลังคารถเร็วๆ นี้ ไปที่จุดที่ติดกัน หลังจากฉีดพ่นเสร็จ ปล่อยทิ้งไว้ 5 นาทีก่อนทำการติดกาว แบบนี้จะไม่หลุด ใช้ผ้าขนหนูอีกครั้งตามลำดับ ปิดขอบข้าง หลังจากดำเนินการบรรจุใหม่ ดูเพดานกลับมาเหมือนเดิมหรือยัง
หลังคารถหลุด ส่งผลกระทบต่อความสวยงามภายในรถ แล้วจะทำอย่างไรดี ใช้กาวสเปรย์กาวสำหรับตกแต่งภายในรถนี้ ฉีดพ่นในบริเวณที่ต้องการยึดติด ห่อกลับไปใหม่ เพดานภายในก็เช่นกัน หลังจากปล่อยไว้ 5 นาที ใช้ผ้าขนหนูเรียงตามลำดับ มองเพดานตอนนี้ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วหรือยัง